นานิแพรวาร่วมเสิร์ฟความอร่อยฉ่ำ ฉลอง 30 ปี เลมันฝรั่งแท้ทอดกรอบ โดยบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทย เทรดดิ้งจำกัดหรือเป๊ปซี่โคประเทศไทย นำโดยนางสาวพันธิพาพงษ์ชัยฤกษ์ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดผลิตภัณฑ์เล่บริษัทเป๊ปซี่โคลาไทย เทรดดิ้งจำกัดฉลองครบรอบ 30 ปีเลประเทศไทยสุดอลังพร้อมจัดหนักแคมเปญและกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งปี โดยเปิดตัวแคมเปญแรกของปีด้วย Master of Flavor เรื่องรสยกให้เล ที่บอกเล่าความพิถีพิถันในการทำรสชาติของเลให้ถูกปากโดนใจคนไทยพร้อมประกาศเสิร์ฟความอร่อยฉ่ำรับปีที่ 30 ประเดิมกิจกรรมแรกด้วยงาน Lay's Master of Flavor House ในรูปแบบ งานนิทรรศการและเกม interactive ที่บอกเล่าเรื่องราวความอร่อยแซ่บถึงใจเรื่องรสชาติที่ไม่มีใครเหมือน การันตีความนัวโดนใจชาวไทยมาตลอด 30 ปี ด้วยรสชาติในตำนานกว่า 201 รสชาติภายในงานอัดแน่นด้วยความสนุกที่น่าสนใจมากมาย พร้อมกิจกรรม special จากหนุ่มหล่อสุดฮอต นานิฮิรันกฤตช่างคำ ที่ชวนแฟนพันธุ์เลเล่นเกม challenge กันอย่างใกล้ชิด และนักแสดงสาวขวัญใจวัยรุ่นแพรวา นิชาพัฒน์ฉัตรชัยพลรัตน์ร่วมสร้างสีสันณลานเอเดนชั้น 3 เซ็นทรัลเวิลด์ นางสาวพันธิพาพงษ์ชัยฤกษ์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดผลิตภัณฑ์เล่บริษัทเป๊ปซี่โคลาไทย เทรดดิ้งจำกัดกล่าวว่า กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้น ภายใต้แคมเปญ Master of Flavor เรื่องรสยกให้เล เพื่อตอกย้ำความเป็นตัวจริงเรื่องรสชาติที่ไม่เหมือนใคร และพิถีพิถันในการทำรสชาติจน ครองใจคนไทยมากว่า 30 ปีในความทำถึง โดยครั้งนี้เราจะพาแฟนเล่ทุกคนย้อนรำลึกถึงความประทับใจและประสบการณ์ร่วมผ่านเลรสชาติต่างๆ ที่เราพัฒนาและปรับปรุงให้โดนใจผู้บริโภคชาวไทยให้มากที่สุดกว่า 201 รสชาติ นอกจากนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบอย่างยิ่งใหญ่ เลได้นำสองรสชาติเลในตำนานได้แก่รสไข่เค็มรสชีสและหัวหอมที่ผ่านการโหวตคัดเลือกจากแฟนๆกลับมาจำหน่ายอีกครั้งตามคำเรียกร้อง ซึ่งเราหวังว่าแฟนไม้ยมกเลชาวไทยจะถูกใจกับของขวัญชิ้นพิเศษที่เราตั้งใจมอบให้ เพื่อตอบแทนความรักและมิตรภาพดีๆ และได้ลิ้มลองรสที่คิดถึงอีกครั้งกันอย่างเต็มอิ่ม โดยหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของงานคือการปรากฏตัวของหนุ่มหล่อสุดฮอต นานิฮิรันกฤตช่างคำที่มาร่วมสร้างความประทับใจให้แฟนคลับด้วย กิจกรรมแฟนมีตสุดพิเศษที่เรียกว่าแฟนๆปลื้มปริ่มกันทั่วหน้าโดยนานิเผยว่า ผมรู้สึกดีใจมากและขอบคุณที่ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมสุด Exclusive กับเลในครั้งนี้ รวมถึงขอแสดงความยินดีกับเลประเทศไทยในโอกาสครบรอบ 30 ปี ซึ่งต้องบอกว่าผมเองก็โตมากับเล และชื่นชอบหลายๆ รสชาติของเลไม่ว่าจะเป็นรสกะเพรากรอบรสต้มยำกุ้งและรสไข่เค็มที่บอกเลยว่าโดนใจสุดๆ เพราะรสชาติถูกปากและกินเพลินมากๆ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมสองรสชาติในตำนานที่ comeback จริงๆ บอกเลยว่าเด็ดเหมือนเดิม นอกจากนี้ยังได้นักแสดงสาวสวยแพรวา นิชาพัฒน์ร่วมสร้างสีสันและลุ้นผู้ชนะในกิจกรรมค้นหาสุดยอดแฟนพันธุ์เลตัวจริงเสียงจริง คนแรกของประเทศไทยในรอบ 30 ปีที่จะได้รับรางวัลใหญ่เป็นทองคำแท่งหนัก 1 บาทไปครอง ซึ่งบอกเลยว่างานนี้ต้องเป็นคนที่รักเลเท่านั้นถึงจะเอาชนะการแข่งขันสุดโหดไปได้รวมถึงกิจกรรมพิเศษอีกมากมายที่จะเสิร์ฟความอร่อยฟินให้แฟนๆ ได้ร่วมสนุกตลอดทั้ง 6 วันของการจัดงาน โดยเลจะพาทุกคนร่วมเดินทางไปบนเส้นทางรสชาติของเลไปกับเลรสชาติต่างๆ ที่คุณคิดถึงผ่านกิจกรรม interactive มากมาย อาทิอุโมงค์ Lay's Flavor Tunnel ที่ตกแต่งด้วยเลรสชาติเด็ดโดนใจในตำนานแบบอัดแน่นกว่า 100